กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ พบกันทุกวันเลยนะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 7 เดือน 6 กันนะครับ สภาพอากาศวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีหิมะตกหนัก 2 ช่วงเวลานะครับผม ช่วงแรกจะเป็น 9 นาฬิกา 56 ถึง 10 นาฬิกา 56 และช่วงต่อไปจะเป็น 18 นาฬิกา 51 ถึง 19 นาฬิกา 51 นะครับ เรามาดูในเขตจับกันเลยครับผม เรามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ตัวที่น่าสนใจก็จะมีคิวเลมกับเรจิไอนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย